ซุปเปอร์บอนสุดมั่นใจไฟต์นี้มั่นใจว่าตัวเองเหนือกว่าโจทุกทาง สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาฟังบทสัมภาษณ์นะครับของซุปเปอร์บอนนะครับก่อนที่เขาจะเจอกับโจณัฐวุฒินะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับซึ่งทั้งคู่จะชกเป็นคู่เอกในรายการศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด นะครับเป็นรายการใหญ่นะครับโดยซุปเปอร์บอนนะครับไฟต์นี้เจ้าตัวนี่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับโดยซุปเปอร์บอนนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมว่าผมเหนือกว่าทุกทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการชกทักษะต่างๆนะครับทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งเองนะครับหรือในกติกามวยไทยผมมองว่าส่วนตัวแล้วนะครับผมเหนือกว่าทุกทางนะครับใครนะครับจะมองยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวผมยังมองว่าผมเหนือกว่าโจนะครับและซุปเปอร์บอนนะครับก็บ่อยนะครับว่าผมจะไม่ปล่อยให้โจนะครับได้คิดนะครับและจะไม่ปล่อยให้เขามีแรงเหลือพอที่จะมาตอบโต้ผมได้แน่นอนนะครับรูปเกมนะครับผมน่าจะเดินไล่ต้อนโจนะครับทั้งสามยกนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์นะครับของซุปเปอร์บอนนะครับไฟต์นี้เอาเป็นว่านะครับซุปเปอร์บอนนี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับเรื่องการฟิตซ้อมอะไรนี่ก็เลยทำให้เขานี่มั่นใจนะครับพอสภาพร่างกายก็ถือว่าดีมากๆนะครับและซุปเปอร์บอนก็บ่อยนะครับว่าจุดอ่อนของโจนี่คือไม่นิ่งนะครับมาตรฐานก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับจังหวะไหนดีนี่ก็ดีที่สุดนะครับจังหวะไหนไม่ดีนี่ก็ drop ลงไปง่ายๆเหมือนกันนะครับและซุปเปอร์บอนก็บ่อยนะครับว่าผมนี่เป็นนักมวยที่มีอาวุธเยอะนะครับมีอาวุธเยอะมากนะครับไม่ได้มีแต่แข้งและลูกเตะก้านคอนะครับส่วนโจนี่ก็น่าจะมีแค่หมัดและลูกเตะขานะครับผมตอบโต้ตลอดอยู่แล้วนะครับจะไม่ปล่อยให้โจได้มีเวลาได้คิดนะครับและจะไม่ปล่อยให้โจนี่ชกเหมือนกับที่ชกกับตะวันฉายนะครับเพราะตะวันฉายนี่ปล่อยให้โจมีเวลาได้คิดนะครับแล้วโจก็มีพลังเหลือพอที่จะตอบโต้นะครับผมจะไม่ปล่อยให้โจได้คิดเหมือนที่โจชกกับตะวันฉายนะครับและจะไม่ปล่อยให้เขามีพลังแรงเหลือมาตอบโต้ผมได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือคำพูดของซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งให้สัมภาษณ์ต่อสื่อนะครับได้เรียกได้ว่าไฟที่โจเจอกับตะวันฉายนี่ตะวันฉายอาจจะเป็นมวยตั้งรับนะครับก็เลยทำให้โจนี่มีเวลาคิดในการออกอาวุธนะครับแต่ไฟนี้นะครับซุปเปอร์บอนนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะเดินไล่ต้อนโจทั้งสามยกนะครับและจะไม่ให้โจนี่มีเวลาคิดมีเวลาออกอาวุธเลยนะครับเราก็รอดูนะครับดูว่าซุปเปอร์บอนนะครับจะทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับและสิ่งที่เขามั่นใจนะครับว่าเขาเหนือกว่าโจทุกทางนี่ดูว่าเขาจะเหนือกว่าจริงไหมนะครับและโจจะมีแค่หมัดและลูกเตะขาเหมือนที่ซุปเปอร์บอนประเมินไว้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นน่าดูมากๆนะครับคู่นี้แฟนมวยคิดว่าในเกมการชกสามยกกติกามวยไทยนะครับจะคิดว่าจะจบยกไหนจะครบสามยกหรือจะมีการนับการน็อกเกิดขึ้นก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับแล้วแฟนมวยรักใครชอบใครก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับก็คู่นี้นะครับจะชกกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับโดยจะชกเป็นคู่เอกในรายการศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด นะครับเป็นรายการใหญ่นะครับคู่มวยอัดแน่นทั้งรายการนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ ฝากไว้ด้วยครับ